ก็ตอนที่แรกนะผมก็เสนอแล้วผมเสนอว่าเวลาฉีดให้คนไทยอ่ะต้องฉีดให้แรงงานต่างด้าวด้วยไม่ใช่มันอยู่มันอยู่แยกกันที่ไหนมันอยู่รวมกันน่ะถ้าฉีดให้คนไทยแรงงานต่างด้าวไม่ฉีดมันก็ แรงงานต่างด้าวเป็นมันก็มาติดคนไทยอยู่ดี
มีคนติดเชื้อไหมครับที่หอพัก
มีประมาณสามสี่คนที่พักหอพักหนู ที่หนูอยู่
แล้วรู้ได้ยังไงว่ามีการตรวจเชิงรุกที่เนี่ยครับ
มีพ่อลุงนี่มาบอก ไม่มีบัตรอะไรมาตรวจได้ ถ้าเขา ติดกูเขาติดลูกติดแฟนค่ะ
อืม
เขามาตรวจ
อืมพี่ก็เลยมาตรวจ
ค่ะ
ที่ติดเชื้อแล้วนะครับในชุมชนเดียวของตลาดเมืองใหม่เนี่ยพันหกร้อยกว่าคนเพราะว่ามีแรงงานต่างด้าวเยอะเพราะว่ามันเป็นแหล่งที่เขาทำงานที่ทำมาหากินเขาเวลา เราฉีดวัคซีนเนี่ย ฉีดให้คนไทยแต่ต่างด้าวไม่ได้ฉีดตอนนั้นผมเสนอไปแล้วต่างด้าวไม่ได้ฉีดมันก็เป็นอย่างเงี้ยตอนมาตรวจครั้งแรกนะไม่เจอเพราะว่าอาการยังไม่ออกมันมาออกช่วงหลังๆเจ็ดวันสิบวันเนี่ยอาการเริ่มออกแล้วแล้วคนที่มาติดทีหลังเนี่ยมันไปไหนหลายที่แล้วนะผมอยากให้ทางเทศบาลเนี่ยเวลากักตัวให้ชัดเจนเลยช่วยเอาอาหารมาให้เขาด้วยถ้าเกิดว่าถ้ากักตัวมันไม่มีอาหารกินมันก็ต้องออกไปไปซื้อ แรงงานต่างด้าวส่วนมากเนี่ยมันไม่ค่อยฟังกลัวโดนจับส่งประเทศถ้าเวลาไปกักตัวสิบสี่วันเนี่ยมันไม่ได้ทำงานไม่ได้อะไรเนาะมีรายได้อะไรเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันเลยกลัวกันอยู่ในหอพักเอ้ยเอ้ยไม่ยอมออกมาเลยก็มี ก็ตอนที่แรกนะผมก็เสนอแล้วผมเสนอว่าเวลาฉีดให้คนไทยอ่ะต้องฉีดให้แรงงานต่างด้าวด้วยไม่ใช่มันอยู่มันอยู่แยกกันที่ไหนมันอยู่รวมกันน่ะถ้าฉีดให้คนไทยแรงงานต่างด้าวไม่ฉีดมันก็ แรงงานต่างด้าวเป็นมันก็มาติดคนไทยอยู่ดี บางคนเป็นก็ แอบอยู่ในห้องในหอ ไม่ยอมออกครั้งที่รู้ตัวเป็นอ่ะ บางครั้งเจ้าของหอต้องโทรมาบอกผมนะว่าหอเนี่ยติดเนี่ยทำไงดีเนี่ยผมก็ต้องแจ้งทาง ทางส่วนราชการมาเชิญตัวไป